วัสดีครับ วันนี้ก็มี Nissan Almera คันนี้ท่อหมดสภาพแล้ว ลูกค้าก็อยากเปลี่ยนทั้งเส้นเลยก็มาดูงานเก่าก่อนเป็นยังไง ของเก่าเขาก็ผุเริ่มหมดสภาพแล้ว ท่อก็เสียงดังร่วงกาวอยู่ในนี้ ก็มาทำท่อใหม่ทั้งเส้นเลย อันนี้ข้างหน้าใช้ได้อันนี้เป็นแคท ก็เริ่มต้นตั้งแต่หน้าแปลน ใส่ท่อใบพัดหนึ่งลูก เดินสเตนเลสใหม่ ใส่แคปซูลอัด แล้วก็หม้อท้าย แล้วก็ปลาย ก็อันนี้ก็เงียบเหมือนเดิม นะครับผม ชุดนี้ก็อยู่ที่ 14,000 บาท ลูกค้าท่านใดที่ท่อหมดสภาพ ก็แนะนำมาเปลี่ยนเป็นสเตนเลสใช้ได้เลยทนใช้งานได้อีกยาว ครับผมตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาเร่งฟังเสียงกันด้วย เงียบเหมือนเดิม เบิ้ลหน่อย โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้ตรวจสภาพผ่านแน่นอน